สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> เอ๊ก็เรามาถึงน่าจะเป็น chapter สุดท้ายของเกมนี้นะ แต่ว่าคนสุดท้ายยังไม่โผล่มาเลยมันคืออะไรกันนะไปดูกันดีกว่าไป นี่ครับมันต้องมาทะเล <laughs> chapter หกโอ้โห แล้ว นั่นคือฉันหรือนี่ โอ้โห แล้วพาขึ้นเรือมาได้หกคน สุดยอดจริงๆ อืมนี่เป็นน้ำจิ้มใช่ไหม แล้วโอเค หวังว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์จนน่าเกลียดนะ <laughs> จริงเกมมันแบบชอบเอาเพลงลิขสิทธิ์มาใส่
小婉，你帮我涂一下防晒。
เสียงหวานช่วยทากันแดดให้หน่อยสิ
好的。
ได้เลยอขอทาให้ดีไหม ให้ให้เราช่วยทาไหม
好慢，
<laughs> มือยังว่างซูโม่
你怎么一个人在这儿？
ทำไมมาคนเดียวแล้วเนี่ย
瞎溜达呗。
ก็เดินเล่นน่ะ
好麦，
ซูโม่
我们防晒霜用完了，
คือแบบกันแดดหมดแล้วอ่ะ
你能帮我再拿个新的吗？
ไปเอาอันใหม่มาให้หน่อยได้ไหมตรงนั้นไง
就在那个桌子上。
หยิบมาแล้วก็มาทาเลยดีไหม
好。
ได้สิครับ ต้องการให้ช่วยทาไหมล่ะ
你可以帮我们涂一下吗？
เออ ช่วยทาถูทาถูหน่อยได้ไหมล่ะคำว่าถูก็คือทาพอดีเลยอ่ะ ข้อหนึ่งตกลงครับ ข้อสองคือปฏิเสธ โอ้โห มาขนาดนี้แล้วเราไม่ปฏิเสธหรอก
那好吧。
ได้เลย มือฉันมันมือทองอยู่แล้ว อ้าว
想什么呢？我开玩笑的。
อะไร ฉันพูดเล่นน่ะ ไม่ให้ทาหรอก เอ้าอด
好麦，你也小心点啊，别被晒伤了。
ซูโม่เธอต้องระวังนะ ไม่งั้นจะโดนแดดเลียจนหน้าไหม้
放心吧，我去别处转转。
嗯。
ได้ครับ ทุกวันนี้ก็หน้าไหม้อยู่แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ หน้าไหม้เป็นเออไอรูเนี่ยไอรูตรงหน้ามอเตอร์ไซค์ไอแบบหมวกกันน็อกอะ
兰花，太阳这么大，你们可不要被晒死了。
โอ้โหแดดรุนแรงขนาดนี้ต้องแบบ
天气太热了，
ให้น้ำซะหน่อย
你这样杯水车薪。
โอ้โหให้น้ำแค่นี้มันจะไปพออะไร
那怎么办啊？
嗯，
อ่ะแล้วทำไงอ่ะ
哒哒，
นี่ครับนี่คือปืนฉีดน้ำนี่ฉีดซะหน่อย
哎，<laughs>
好麦哥，
โอ้โหพี่โม่
好了，我开玩笑的。
แหมก็เห็นเสื้อขาวก็เลยว่าจะฉีดเล่นซะหน่อย
嗯，试试吧。
你这哪来的？
ไปเอามาจากไหนเนี่ย
那你没管。
嗯，
เอามาดีกว่านี้เยอะเลยโหน่าสนุกกว่าเยอะ
谢谢麦哥。
ได้เลยพี่ขอบใจมาก
啊，
ยิงเออ <laughs> โอ้โห
这样花花就有救了。
ฉันจะช่วยดอกไม้นี้ให้ได้ อืม
好，麦哥。
เป็นไงล่ะพี่โม่
哎，
เสร็จตูอึนี่
哦，
หลบอึเกื้อ
对不起，
เอ้าขอโทษฉีดไปโดนใครอ่ะ
雅姐，我们在救花呢，
พี่ยาขอโทษค่ะแล้วเสื้อขาวสวยซะด้วยโดนน้ำหน่อยก็
不小心误伤了你，对不起啊。没关系。
啊，
แท็กซี่ดีไม่เป็นไรหรอกเนาะ เอ้าเป็นไรล่ะเธออย่าทำหน้าตึงสิ
米饭的事儿，你来帮我擦擦。
เธอสัญญาไปแล้วเนี่ยเธอเช็ดให้หน่อยสิโอ้โหข้อหนึ่งช่วยเช็ดข้อสองไม่ช่วยเช็ดช่วยเช็ดสิเราแบบเรารักษาสัญญาอะไรก็ไม่รู้แต่เราจะช่วยเช็ด
好啊，嗯，
แน่นอนฉันไม่พลาดเรื่องนี้อยู่แล้ว
我从哪里开始擦？
ให้เริ่มเช็ดจากตรงไหน
那要看你喽。
อยากเช็ดตรงไหนก็เช็ด
哎，
ได้สิเอ๊ะ
你倒想得美！我来帮他擦。
ไม่ได้ฉันเช็ดเองโอ้โหไม่ต้องแย่งกันสิ โหไม่ได้ช่วยเลยนี่คือฉากตอนเริ่มเกมนี่นะ เนี่ยเหรอช่วยเช็ด ทำไมช่วยเช็ดจะต้อง ใส่ใจขนาดนี้เนาะ ดูสิ ทำไมเธอไม่ช่วยฉันเช็ดฮะ กำลังมองหน้า แล้วก็มองซอกคอ อันนี้เขาไม่เรียกเช็ดอันนี้เขาเรียกซับ
嚯，
โอ้โห
好热闹！
นี่จะเล่นวอลเลย์บอลเหรอเนี่ย
你们在干什么？
我们在打排球，要不要加入我的队伍？
ใช่ มาเข้าร่วมทีมสิ
加入你们，我有什么好处吗？
ได้เลยหรือเปล่าฉันเล่นเป็นหรือเปล่า
要，翅膀硬了，老板的话都敢不听。
หัวหน้าสั่งก็ต้องมาเล่น
老板的话也不一定要听的。
ไม่ต้องฟังคำสั่งหัวหน้าก็ได้เธอมาเล่นกับพวกเราดีไหมล่ะ
你要不要加入我们的队伍啊？我们都是运动健将，
พวกเราอ่ะเก่งอยู่แล้ว
保准杀他们个片甲不留。
ไม่มีใครสู้ได้
谁输谁赢还不一定呢。
ใครจะชนะก็ยังไม่รู้เลยนะ เดี๋ยวก่อนต้องเลือกทีมเหรอโอ้กูว่าละ เออหูโรอีกับเออเถียนยี่หนิงเออหัวหน้าเดี๋ยวผมอยู่กับหัวหน้าก่อนนะ
洛伊，我先和田总一组，
เดี๋ยวช่วยหัวหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปช่วยเธอทีหลังนะ
咱们下场在一起，到时带你五连胜，怎么样？
ดีไหมห้าลูกแล้วก็ออก
那好吧，
ก็ได้วะ
我等你，一会儿记得过来帮我。
รอก็ได้
嗯，
อย่าลืมมาช่วยด้วยแล้วกัน
好麦，那你先去热身，我等你来。
เธอไปซ้อมไปออกกำลังกายก่อนไป
好。
ยืดเส้นยืดสายได้เลยเดี๋ยวดูลูกตบสายฟ้า กรรมการเหรอเนี่ย
比赛开始。
ยืนแค่นั้นเธอจะขึ้นไปทำไมเธอต้องขึ้นไปข้างบนสุดสิ เดี๋ยวดู
胡洛伊，你瞧好了。
นี่ครับอือ หูโรอีรับ อือย่อโอ้โหลูกตบพิฆาต
耶！
เย่ โอ้โห
雨宁队得分
หนึ่งศูนย์เยี่ยมไปเลย
一比零，雨宁队先发球。嫣然，好样的！
อ่ะ เสิร์ฟต่อไปสิอย่ามามัวแต่จ้องหน้า
大家加油啊！
กว่ามึงจะเขียนคะแนนเสร็จ
好麦，开球！
นี่แน่เอ้ยอย่างนี้เขาเรียกพาบอลหรือเปล่า
嘿，小心！<laughs>
มันต้องตีไม่ใช่พาบอลเข้าใจไหม เอ้า แล้วทำไมฉันหน้ามืดแล้วทำไมเธอเหมือนจะขอบตาเป็นสีแพนด้า แล้วเขาเล่นกันสองคนไม่ใช่เหรอไอไอการเล่นแบบเนี้ยอึ
好棒，好麦！
อยู่กับจานด้วยอ่ะโอ้โหจานน่ารักจังเลยครับ
好麦，这把你来，给他们个下马威。
好。
มาเดี๋ยวเราจะจัดการฝั่งนู้นเองแล้วเธอใส่ผ้าพันอย่างนั้นมาเล่นได้สะดวกเหรอ เสิร์ฟไป โอ้โหต้องต้องเสิร์ฟไปทางซ้ายหรือเสิร์ฟไปทางขวาเสิร์ฟไปทางจานหน่อยได้ไหมเสิร์ฟไปทางจาน จานอื้อ นี่แน่
你可真厉害！
คิดว่าเก่งนักเหรอฮะ อ้าวเสิร์ฟไปทางขวานี่หมายถึงฝั่งตรงข้ามฝั่งทางขวานี่หว่า
停一下，
โอเคขอเวลานอก
大家先过来。
มาก่อน
郝麦，
嗯，
ซูโม่
你太强了，实力过于悬殊，你
เธอเก่งเกิน
呃，
当裁判吧。
ไปนะเธอไปเป็นกรรมการดีกว่าก็ได้
好嘛，我又不是故意的。
แหมก็ไม่ได้ตั้งใจจะเก่งขนาดนั้นเออจริงๆเราดูสาวๆเขาเล่นกันดีกว่านี่โอ้โหโอ้โหโดน
准备好了吗？比赛开始。
เต็มคอเลยนะโอ้โหทำคางมาหรือเปล่านั่นน่ะ นี่ โอ้โหใครเขาตบท่านั้น เธอต้องไปดูทีมชาติไทยหน่อยนะ เขาเก่งๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะฮะ โอ้โหแต่ แต่ถ้าน่ารักเนี่ยพวกเธอกินขาดเลยอ่ะ <laughs> อันนี้เราเราไม่เน้น skill อันนี้เราเน้นน่ารักอึกแหลกโดนกูเต็มๆกูว่าละ โอ้โหทีเดียวลอยเลยหวานหวานมาถึงตอนดึกเลยโอ้โหแล้วกลางเต็นท์ตรงนี้เดี๋ยวเกิดน้ำมันขึ้นน้ำมันลงก็แย่นะสิเธอ
我是睡着了吗？
โอ้โหฉันสลบไปนานแค่ไหนเนี่ย
对不起啊，
โทษทีนะคือแบบ
刚刚一个球扣歪了，把你给打晕了。
พอดีตีแม่นไปหน่อยโดนเต็มหน้าเธอเลย
回去一定加倍赔偿你。你醒了，先在营地里逛一下吧。
ตื่นมาแล้วก็มากินข้าวนะ
再次对不起。
โทษที สบาย แค่ว่าตอนนอนหลับไปนั่นน่ะมีใครแบบเอาอะไรมาบังแดดให้หรือเปล่า แล้วเขาเขานอนริมทะเลอย่างงี้ได้เลยเหรอมันมันเป็นพื้นที่ที่แบบเช่าไว้หรือเปล่า โหคุยได้นะคุยได้สองคนเท่านั้นเองนะ เออถ้าคุยได้สองคนแล้วก็ อืม มีเซี่ยงหวาน สีเยี่ยนหลานนะเอออันนี้ โยหยาก็คือมาเฟียแล้วก็หูโรอีนะ อืมเราไปคุยกับเออแม่น้องสาวของเรากันดีกว่า
麦哥，快坐。
อ่ะพี่โม่นั่งดิ
你想喝什么？选两个，我给你榨汁呀。
อยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวทำให้เลยน้ำผลไม้เหรอ อู้ทำผลไม้ให้เหรออันนี้เป็น มะม่วงกับเอ่อเมลอนแล้วก็อันนี้เป็นแตงโมกับเมลอน อันนี้เป็นมะม่วงกับแตงโมเหรอเอาจริงๆก็คือเออไม่ไม่กินเมลอนอย่างเดียวอันนี้สองเมลอนเอา เอาเป็นแตงโมกับมะม่วงแล้วกันนะจริงๆมะม่วงสุกก็ไม่กินนะกินแต่มะม่วงมัน
嗯，西瓜芒果汁一定很好喝。
นี่ค่ะปั่นให้แล้วค่ะ แตงโมกับมะม่วง เชิญดื่ม โอ้โห นี่ถ้าเราเลือกสีอื่นมันจะเป็นสีอื่นได้ปะเนี่ย เอาแล้วเธอต้องชิมก่อนด้วยเหรอ
嗯，真甜，
อร่อย
麦哥你尝尝。
เชิญชิมค่ะ
好的，
ไม่ต้องกลัวน้ำลายไม่ใช่ผีกระสือ
有多甜啊？
嗯，和你一样甜。
แต่เป็นผีทะเลต่างหากล่ะ ได้เลย สูตรเต็มปอดขนาดนี้ อ๋อ
真的。
อร่อยจริงๆเลยอ่ะ
是吧？
จริงเหรอ แน่นอน พี่ปากหวานอยู่แล้ว อ่ะ อะไรกันหน้าตึงอีกแล้ว
小然，
嗯，
มึง <laughs> เธอจะทำหน้าเครียด
你怎么了？
嗯，
ทำไมเนี่ย
没事儿。
ไม่มีอะไรค่ะ
这么好的景色，
ที่นี่วิวสวยมาก
可惜。
แต่ว่า
可惜什么？
น่าเสียดายอะไรเหรอ
嗯，就是想起来一位朋友。
ไม่แค่คิดถึงเพื่อนน่ะ
呃，麦哥，
พี่โม่
嗯，你今晚能不能来我的帐篷找我呀？我有话想对你说。
คือแบบ มา คุยเล่นกันในเต็นท์
哎，你不用立刻做决定。
ตอนดึกๆได้ไหม ได้สิ หมายถึงใจบอกได้นะ แต่เดี๋ยวต้องขอไปคิดดูก่อน อีกคนหนึ่งที่เราควรจะคุยน่าจะเป็นใครนะ เนี่ยจริงๆแล้วพอเธอยิ้มอ่ะเธอสวยมากเลยอ่ะเธอทำคะแนนแต่ว่าไปดูเด้ไปดูแม่สาวมาเฟียก่อนเราถูกใจแม่สาวมาเฟียเขามีความลับเยอะ
雅姐，
พี่หย่าครับ
怎么一个人站在海边啊？
ทำไมมายืนชมวิวอยู่คนเดียวล่ะ
我只是觉得这里很安静，
ก็ตรงนี้มันก็สงบดีนะ
很舒服，
สบายดี
像我以前跟你去过的地方。
เหมือนกับที่ไปพักตรงนั้นอ่ะสองวันอ่ะเหรอ
真的吗？
假的，明知故问。
ไม่จริงหรอก พูดเล่นไปงั้นน่ะ
好，被你看出来了。
อ่า นึกว่าชอบแบบนี้ซะอีก
嗯，雅姐，
ว่าแต่พี่ครับ
谢谢你这次来酒厂，
ขอบคุณนะที่พี่ช่วยผมแล้วก็ลงทุนทำดีกับผมอะ
愿意投资我们的项目，不然我这个项目铁定黄了。
โปรเจกต์ผมไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็จะต้องตั้งใจทำ
你就当做我对你之前的报答吧。而且，
เอานะ
我是真心看好你的项目，我很有信心，
ฉันคิดว่าเธอมีความสามารถมันน่าจะไปได้แหละ
怎么说？
因为有你呀。 <laughs>
ทำไมถึงคิดว่าไปได้ก็เพราะมีเธอไงล่ะ โอ้โห กูนี่มันช่างแสนจะสุดยอดจริงๆ นี่ครับปลาดาวปลาดาวแห้งๆ รู้ไหมว่าที่จีนเขากินปลาดาวกันด้วยอ่ะ แต่ว่าไม่เคยกินนะ เคยเดินผ่านไปดูอย่างเดียว แล้วก็แบบว่ามันกินได้เหรอวะ แต่ก็ไม่ได้ซื้อ
谢谢，
ขอบคุณครับ
很可爱。
เธอนี่เก็บของที่พื้นมาให้ฉันก็ได้น่ารักจัง
跟你一样可爱。
น่ารักเหมือนคุณนะครับ คุณพี่ เออ มันก็คงอารมณ์เหมือนคนไทยชอบกินแมลงเนาะ คนต่างชาติมาก็แบบโอ้แมลงเต็ม
你一会儿有事儿吗？
แบบริมทางเลย มีอะไรจะพูดเหรอ
怎么？
อะไรเหรอครับ
来我的帐篷找我吧，
เดี๋ยวสักพักมาคุยกันที่เต็นท์ดีกว่า
我有事儿和你。
ฉันมีอะไรจะบอก โอ้โห นี่มันเลือกฉากจบแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> ชวนเข้าเต็นท์เหรอเนี่ย โอ้โห แสดงว่าเรา โอเคเดินเล่นชายหาดสินี่คือ
好麦，快过来！
ซูโม่มาสิเร็วๆ
谁？
ใครเรียกเนี่ย
谁在叫我？
ใครเรียกว่า
我在叫你。
ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่ไหนฉัยฉัยอยู่นี่ฉันอยู่ไหนไหนชูอยู่ฉัน นี่คืออะไรอ่ะ
铲子？
เอ๊ะพลั่วเหรอ
是我，
ฉันเอง
我在这儿。
มานี่สิ
哎，沈老师，
จานเสินเหรอ
你这么晚跑到林子里去干什么？
เอาจานไปเล่นอะไรตรงนู้นในพุ่มไม้
好麦，
คือแบบว่าซูโม่
啊？
你帮我一下。
มาทางนี้ โอ้โหสถานการณ์อย่างนี้นะครับพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยทุกคนไม่ต้องกังวลเลยจาน <laughs> รออยู่
沈老师好像在前面，我去看一下。
เอ๊ เดี๋ยวขอไปหาจานก่อนนะ
好吧，
ก็ได้เธอเทฉันอีกแล้วเนี่ย
那你早点休息吧。
รีบไปนอนเถอะ
你也是。
嗯。
อืมหัวหน้าก็รีบไปนอนนะครับ
要是晚上你睡不着，可以来找我聊天，
แต่ว่าถ้าเกิดนอนไม่หลับแล้วก็อย่าลืมมา
来我帐篷。
好。
หาฉันนะ มาคุยกัน อู้จานผมรอจาน
好麦，
มาตั้งหลาย chapter แล้วเนี่ย
哇，吓死我了，沈老师，
โอ้จานทำไม
你大半夜在这里干什么呢？
แล้วทำไมจานสวยขนาดนี้ล่ะครับ
我在这发现了一片优质土壤，特别适合我烧。
คือแบบพอดีแถวนี้ดินดีมากเลยก็เลย รู้สึกว่าเอาไปปั้นก็น่าจะดีนะ
我就一路找过来了。
เลยมาเดินเล่นหาเธอเนี่ย
本来想带一点回去的，
ช่วยฉันขุดดินไปหน่อยดิ
结果半路发现我铲子丢了。
จริงเหรอ
呃，
เอาจริงเหรอเนี่ยเหรอเอาอันเนี้ยเหรอที่ขุดดิน
这个是你的吧？
是，
ใช่
太好了，你找到了。
เธอนี่เยี่ยมไปเลยเดี๋ยวก่อนนะเรามาเที่ยวแล้วเราจะขุดดินกลับบ้านไปอย่างเงี้ยเหรอ
嗯，那我帮你一块儿吧。
ได้ครับเดี๋ยวผมช่วยขุด
好啊，那我带你去。
好。
ได้ได้มาทางนี้สิ เอาแล้วแขแขนจานไปโดนอะไรมาแขนจานเป็นแผลอ่ะโอ้โหอ๋อไม่ใช่เป็นเงาตกใจหมดเลยเป็นห่วงนะเนี่ย
你小心点。就是这儿，
นี่ มาช่วยกันขุดตรงนี้สิ
底下的土特别好。
ดินดีมากเลยอ่ะจานก็ดินดีเช่นกันผิวดีมากเลยอ่ะ
我来吧。
嗯。
<laughs> เดี๋ยวผมขุดเองครับเดี๋ยวจานจะแบบว่า มีกล้ามขึ้นมาแล้วแย่เลย
你笑什么？
เออ ยิ้มอะไรครับ
小某人变成小花猫了。
เธอเนี่ยมันแบบ เป็นน้องแมวผู้น่ารัก ได้เลยครับอยากไปดูแมวที่ห้องผมไหมครับ
嗯，今天辛苦一天了，
วันนี้เหนื่อยแล้วเนาะ
还来帮我挖土，谢谢你啊。
แล้วยังมาช่วยขุดดินอีกอะโอ้โหเธอนี่มันน่ารักจริง
沈老师不也是吗？白天辛苦拍摄，
จานก็เหมือนกันน่ะจานถ่ายรูปแล้วก็ช่วยทำงานแล้วก็อะไรเยอะแยะไปหมดเลย
晚上还要做科研。
我倒是没想过有一天我也能成为模特。
ก็เหนื่อยเหมือนกัน ไม่นึกเลยว่าวันหนึ่งจะได้มาเป็นโมเดลนะ
说起来还要谢谢你呢，给我打开了一扇崭新的大门。
แต่แบบว่า ก็ขอบคุณนะที่อุตส่าห์เรียกมาเป็นโมเดลด้วย
哪有，老师你谦虚了，
โอ้โหจานสวยขนาดนี้ไม่มาเป็นโมเดลได้ไงครับ
内外兼修，太适合做模特了。你在学校里的时候，
อยู่ในโรงเรียนเนี่ย
没发现你的课上
ก็มีแต่
学生特别多吗？
คนชอบนะครับ
嗯，好像是啊。
เหรอ
都是暗恋你的。
<laughs> ทุกคนเขาชอบจานหมดแหละ
什么跟什么呀？
เอ้ยพูดอะไรเนี่ย
嗯，面哥，时候不早了，我们走吧。
ถ้าอย่างนั้นเธอชอบฉันด้วยหรือเปล่าไปกันเถอะ
好。
嗯，
<laughs> ชอบครับจาน
好麦，
嗯。
ซูโม่
今天你辛苦了，
วันนี้เธอเหนื่อยแล้ว
你快回去洗个澡休息吧。
เธอกลับไปอาบน้ำเถอะนะ
还有件事儿，
เออว่าแต่ต้องการคนถูสบู่ไหม <laughs> อันนี้เติมเอง
你待会儿
แล้วเดี๋ยว
能不能来我的帐篷一下？
มาเต็นท์ มาคุยกันได้ไหมฉันมีอะไรจะคุยกันเลยโอ้ได้แน่นอนครับจาน
我有话想跟你说。没事，等你忙完了来就行。
ผมก็สงสัยอยู่ว่าทำไมจานไม่โผล่มาในช้อย
走吧。
ฉันไปก่อนนะ โอ้โหจาน เพื่อจานแล้วเนี่ย
啊，睡不着怎么办？
ได้หมด โอ้โหนอนไม่หลับ
数羊好了，
สาวเรียกขนาดนี้ จะนับแกะ
一只，
จะนับแพะ
两只，
หรือจะนับอะไรก็คงไม่ได้
三。
可以晚点来我帐篷。
เดี๋ยวมาเต็นท์ฉันนะ
今晚来我帐篷，
บอกว่าให้มาเต็นท์ฉันไง
我有点事要跟你说。
เข้าใจไหมต้องคุยกัน
来我的帐篷找我吧。
เต็นท์ฉันสิ
今天晚上你来我帐篷里吧。
หรือว่าจะเป็นเต็นท์ฉันดีละจ๊ะ
能不能来我的帐篷找我呀？
ไม่ใช่เต็นท์ฉันเหรอ
我有话想跟你说。
你待会儿能不能来我的帐篷一下？
เต็นท์อาจารย์แน่นอนใช่ไหมล่ะจ๊ะ
两个帐篷，三个帐篷，
สองเต็นท์สามเต็นท์สี่เต็นท์โอ้โห
哎呀，好烦！
คิดอะไรอยู่เนี่ย ไปแม่งทุกเต็นท์เลย
不就是去帐篷吗？
ก็แค่เลือกเต็นท์เปล่าวะ เอ้ามันมีเจ็ดเต็นท์น่ะ นี่ เฮ้ย นี่ไง ตรงเนี้ยมันมันไม่มีอะไรนะอันนี้น่าจะของเราแต่ว่ามันมีข้างบนนะ อันนี้เข้าของแต่ละคนนะแล้วข้างบนเนี้ยคือ ให้ไปที่เคบินล้างนะ คืออะไรวะ <laughs> เอ๊ะอันนี้คนที่เจ็ดป่ะเนี่ย น่าสงสัยเนาะ แต่ว่าเรา เราขอไปอ้าวโอ้โหกูยังไม่ทันกดเลย เอ้า
好慢，
ซูโม่
一路走好。
โชคดีนะ
我去，我死了！
เดี๋ยวก่อนฉันตายแล้วเหรอ
豪迈哥，
พี่โม
我会永远记得你的。
哎，
ฉันจะไม่ลืมพี่เลย
等等，别啊！
เดี๋ยว แค่เลือกช้าเอง
我会把自己累死。
怎么听不到我说话？
โอ้โหทำไมไม่มีใครได้ยินเสียงฉันเลยอะ
豪迈，
ซูโม่
哎呀，
你怎么这么傻？
เธอนี่มันโง่จริง
你选 H 就 H 吗？
什么情况？
เธอไม่เลือกสักคนเลยอะ
我真的死了？
ฉันตายแล้วเหรอเนี่ย
不是，
ไม่จริงนะ
为什么呀？
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหเกิดอะไรขึ้น
不要啊！
ไม่ฉันเลือกช้าเหรอ โอ้โหมัน บอกว่าคุณอย่ามาโลภมากนะทำไมคุณไม่ตั้งใจเลือกหน่อยล่ะ <laughs> กลับไปเลือกใหม่นะ โอ้ใครจะไปรู้เหรอมันต้องรีบเลือกขนาดนั้นจานมาแล้วครับผมมาแล้วจาน บ้าที่สุดจาน เต็งเต็งทำไมมันโล่งอ่ะจานจานไม่นอนรออยู่เหรอ อยู่ริมเลเหรอ
我在海边散步，
ฉันไปเดินเล่นที่ริมชายหาดอ่ะ
等你。
รอเธออยู่ด้วยนะ
沈老师，
จานครับ
终于找到你了。
ในที่สุดก็เจอจานแล้ว
很久没有这么安静的散过步了。
ไม่ได้มาเดินเล่นสบายๆอย่างนี้สักพักแล้วเนี่ย
好麦，
ว่าแต่ซูโม่
嗯，
你觉得我是什么样的人啊？
เธอว่าฉันเป็นคนยังไงอ่ะ
我觉得啊，
คือแบบว่าจานเป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็น่ารักที่สุดในโลกเลยครับ
你是全世界最温柔、最可爱、最有智慧的人。
แถมยังฉลาดอีกด้วย
只是这样啊。
แค่นั้นเองเหรอ
嗯，
อ้าวจานแขนมีแผลจริงๆนี่หว่า
沈老师，
เออจานครับ
你心情不好？
จานเป็นไรครับจานอารมณ์ไม่ดีหรือเปล่า
我一直觉得，
ฉันแค่คิดว่า
我一直觉得，
ฉันก็แค่รู้สึกว่า
我是可以一整天和瓷器待在一起的人。
วันๆเอาแต่ปั้นดินเผา
我有我自己的世界，
อยู่ในโลกของตัวเอง
好像一直以来我都是这么觉得的。
ก็รู้สึก แบบผ่านไปวันๆจนกระทั่งวันหนึ่ง
但有一天，有一个人在我的瓷器世界划开了一个小口。
มีคนหนึ่งมาเปิดโลกของฉัน
无论我怎么努力，
ไม่ว่าฉันจะพยายามยังไง
好像都没有办法自圆其说，
ฉันก็ไม่สามารถที่จะเติมเต็มช่องว่างในใจฉัน
把那个缺口给补上。直到他的出现，
จนกระทั่ง
我才发现，
คนนั้นเข้ามาฉันก็รู้สึกว่า
原来我是个挺孤独的人。
ที่แท้ฉัน เหงามากแค่ไหน ตลอดเวลาที่ผ่านมาเหรอเนี่ย
我又在胡说八道了。
โอ้โหฉันขอโทษฉันพูดอะไรแล้วเธอไร้สาระ
沈老师，
จานครับ
有时候你想说什么，
ผมรู้สึก
不用憋在心里。
เข้าใจที่จานบอกนะ จานไม่ต้องอ้อมค้อมหรอก
那好麦，
ถ้างั้นซูโม่
你不好奇这个人是谁吗？
เธอไม่สงสัยเหรอว่าคนนั้นคือใคร คนนั้นก็คืออยากรู้ข้อสองคือไม่อยากรู้ผมอยาก คือจริงๆคือผมไม่อยากรู้ก็ได้ผมผมอยากเป็นคนนั้นนี่แต่ว่าตอบอันนี้ก็ผมอยากรู้ครับ ตอบดูก่อน
我很想知道，
ผมอยากรู้ครับ
是谁
ว่าคนนั้น
把你搞得这么心烦意乱。
ที่ทำให้ใจอาจารย์หวั่นไหวคนนั้นคือ คือใครอ่ะ
将来我会告诉你的。
ฉันจะบอกเธอนะ ไม่บอกมาเลยละจ๊ะ คือซูโม่
好麦，
ซูโม่
一起看日出吧。
มาดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันเถอะได้ครับ
好啊。
จารย์ว่าไงก็ว่างั้นหมดอ่ะ <laughs> ใช่เราเป็นเด็กดีแล้วมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เฮ้ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับเนี่ย โอ้โหยืนกันจน นี่เลยดึกเลย จนเช้าอีกทีละ เย้คืออะไรเนี่ย ทะเล ทะเลสวยแต่คนสวยกว่า นะทะเล เฮ้ย ยังไม่จบนะครับทุกคน เรายังได้ไปต่อนะ <laughs> เฮ้ยแล้วคนที่เจ็ดไม่โผล่ด้วยนะ หรือว่าเป็นเพราะเราไม่ได้กดเคบินนั้น ไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย